สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits เนาะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาทำการรีวิวผลปีศาจใหม่นะนั่นก็คือผลนี้ท่านผู้ชมผลซาวนะครับผมหรือผลเสียงนั่นเองนะฮะก็ในอัปเดตนี้เรามีผลปีศาจมาใหม่สามผลนะผลนี้นะครับผมผล rocket มาแทนผลกิโลนะครับ ผลซาวมาใหม่แล้วก็ผลแมมมอสนะครับมาใหม่เนาะก็ในคลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะมาทำการรีวิวผลนี้นะครับผลซาวนั่นเอง ก็สำหรับผลนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดห้า skill เนาะ skill แรก skill Z ใช้หนึ่ง mastery skill X ใช้ห้าสิบ mastery skill C ใช้หนึ่งร้อย mastery แล้วก็ skill V ใช้สองร้อยห้าสิบ mastery นะครับ skill F ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบ mastery แล้วมันก็มีเกจด้วยนะครับเกจการใช้ skill เนาะเมื่อสเกจเต็มนะพี่ไม่แน่ใจนะว่า skill แบบมันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูในคลิปนี้นะครับโอเคก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปรีวิวนะก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ
เบื่อไหมที่ฟาร์มเท่าไหร่ก็ไม่เทพสักที นี่เลยร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox แบบครบวงจร มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star Anime Adventures Diving Emperor และ map อื่นๆ มีบริการเติม Robux กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ และยังมี ไอ ดี ไก่ตัน ไอ ดี เทพอีกหลาย map วางจำหน่ายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโค้ดแต่งตัวสุด rare gift card Robux บวกของแถมแต่งตัวรายเดือน หากติดปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้บริการต่างๆ สามารถทักสอบถามไปที่แฟนเพจได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Lawabux มีบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server นอกจากนี้ยังมีบริการเติม game pass ราคาถูกมากมายหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star King Legacy Anime Fighter และ map อื่นๆ และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะฮะมาเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะ skill แรกครับผม skill Z นะครับ นี่นะครับกดค้าง คือผลปีศาจผลนี้เป็นผลที่พี่ชอบนะเพราะว่ามันสวยมากๆเลยนะครับดูดิสีรุ้งฮะ อ่าแล้วปล่อย skill นะครับ ปล่อย skill ปล่อยตรงนี้ จึงมีเสียงด้วยนะครับ แต่ cooldown skill Z เนี่ยมันดูเหมือนหลอนๆไงก็ไม่รู้นะครับ คือเราใช้ไปแล้วอ่ะกว่ามันจะขึ้น cooldown ให้เราอ่ะกดปุ๊บ เนี่ยหาย แล้วก็ขึ้น cooldown ฮะ <laughs> ดูหลอนๆไงก็ไม่รู้อ่ะต่อไป skill X ท่านผู้ชม skill X ฮะ ปุ๊บอ่ะยิงไปทางนู้นแล้วกัน บูส ก็ปล่อยตัวโน้ตออกไปนะครับเป็นคล้ายๆเป็นกลวยนะครับ อ่ะ skill Z กันอีกรอบนะครับ บูส อันนี้ skill C ท่านผู้ชม skill C ฮะ skill C เป็นแบบนี้ ดูท่าตั้งท่าเขานะ อ่ะ ปล่อยตรงนี้ เป็นดิสโก้ฮะ มีเพลงด้วย แล้วก็มีลูกกลมๆพุ่งออกไปเนาะอ่ะ skill X อีกรอบนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวยิงมาหน้ากล้องแล้วกัน ยิงมาหน้ากล้องนะครับว่าจะสวยขนาดไหน อืด ยังสวย อ่ะ skill C นะฮะ skill C หน้ากล้องได้ไหม ปิ๊งแล้วก็มีลูกกลมๆนะฮะคล้ายลูกดิสโก้เคลี้ยงออกมานะครับเคลี้ยงลูกดิสโก้ทิ้งเลยเฮ้ยพี่ชอบอ่ะ skill X เนี่ย อือ อ่ะมาดู skill ต่อไปท่านผู้ชม skill V นะครับก็จะเป็น skill นี้นะครับ อ่ะมาดูกัน เอากดผิดกด skill C เฉยเลยอ่ะ skill C อีกรอบนึงแล้วกันครับ นี่ลูกดิโก้มันจะพุ่งไปตามเมาส์ที่เราชี้อยู่เนาะมาอันนี้ skill V ของจริงละ นี่ skill V อย่างงี้ครับ โอ้ยเป็นลูกบอลนะผู้ชม เป็นลูกบอลตัวโน้ตนะฮะ วนรอบๆเรากี่ลูกอะห้าลูกวะใครนับทันบ้าง อ่ะเดี๋ยวเรายิงไปตรงนู้นแล้วกันนะครับ ปึ๊บ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ยังไกล ไกลแล้วก็สวยด้วยท่านผู้ชม มาดูนะว่ามันไกลขนาดไหนนะครับอ่ะ skill Z ก่อนแล้วกัน ชี้ไปตรงนู้นเลย ไปแค่นี้นะครับ skill X ครับ แค่นี้เนาะ skill C ครับ ชี้ไปไกลๆไว้ก่อน ปึ๊บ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  อุ้ยไกลมาก skill V ครับ ปึ๊บ โอ้ก็ตกไปที่เราชี้เมาส์เลยนะ ยังสวยอ่ะมาดู skill F กันท่านผู้ชม skill F ก็เป็น skill การเคลื่อนที่นะการบินนะครับ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวหลอดมาเต็มนะฮะเป็น skill บินที่สวยมากๆเลยท่านผู้ชม cooldown ไว้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนหลอดมาเต็มบ้างเนาะเดี๋ยวบินให้มันหลอดเต็มเลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวดูหลอดมันเต็มนะปุ๊บ เต็มเรียบร้อยเปลี่ยนสีฮะเป็นสีเหลืองฮะ แล้วเพลงก็เปลี่ยนด้วยฮะ เหมือนเพลงบนสวรรค์เลยตอนที่พี่ขึ้นสวรรค์พี่ก็ได้ยินเพลงนี้ยังยังพี่ยังไม่ขึ้นสวรรค์นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู skill ตอนที่แบบเออเกจมันเต็มนะมันก็จะมีออร่า ตัวโน้ตนะครับผมรอบๆตัวด้วยนะครับ อ่ะเก็บต่อนะครับเดี๋ยวหลอดหมด เอาหลอดเต็มๆมามาดู skill ต่อไป skill Z ท่านผู้ชมในแบบออร่าตัวโน้ตนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวไอ้นี่นะตัวโน้ตสีทองนะครับ อันนี้ skill X ครับผมยังสวยอ่ะเก็บเกจต่อฮะ เก็บเกจต่อเดี๋ยวมาดู skill ติเดี๋ยวมาดู skill C กันอีกรอบนะ ตอนเกจเต็มนะ อ่ะ skill C ดิสโก้สีเหลืองฮะ ชี้ตรงนู้น ลูกดิสโก้ก็จะลอยออกไปแล้วอย่างเท่เลยครับ แล้วก็ต่อไปครับผม skill V นะเดี๋ยวเก็บเกจเก็บ เก็บเกจแป๊บนึง บินเก็บเกจด้วยนะครับ ปึ๊บ อ่ามาดู skill V นะครับผม ตอนเกจเต็มนะ ปึ๊ด ลูกตัวโน้ตนะครับผมเป็นสีเหลืองฮะ ตรงนี้เลย อุ้ย อย่างสวยอะท่านผู้ชม สวยเกินโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปทดสอบนะครับผมกับพวกกีกี้ที่เกาะช็อกโกแลตดีกว่าเนาะเกาะช็อกโกแลตกีกี้เยอะดีนะครับ อ่ะไม่ใช่เกาะช็อกโกแลตละอันนี้เกาะเค้กนะครับ มามาดูการโจมตีกันท่านผู้ชม อันนี้ skill Z นะครับ skill Z จึ๊บ damage สองพันหกร้อยฮะ mastery พี่แค่ สองร้อยหกสิบสามเองนะสองร้อยหกสิบสามครับ อันนี้ skill X ครับผม อุ้ยยูโอ้กระเด็นไปอย่างไกล กระเด็นไปอย่างไกลครับผม skill Z โจมตีเป็นแบบ เอ โอ อี ได้ปะ โจมตีแบบรวมแบบหมู่นะครับ มาดู skill X กันครับ skill X โอ้ยยุ่ง อ่ะเดี๋ยวไปดู skill C กันต่อท่านผู้ชม ดิสโก้ฮะ ปึ๊บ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 โอ้ยคนไอคนนี้อู้โดนกันหมดเลยท่านผู้ชม มันไปดึง bot รอบๆมาหมดเลยฮะสำหรับ skill C ฮะ ไปดึง bot รอบๆมาฮะ เอา skill Z ต่ออืม skill X ฮะ อือ มา skill C มาเดี๋ยวมาลองใช้ตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะดึง bot หรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ดึงมาด้วยฮะท่านผู้ชม โอ้ดึงดึง มามาดู skill V กันท่านผู้ชม วุ้ส ต้ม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  โอ้ มันอลังการกว่าที่แบบเราเห็นแอดมินเขารีวิวอีกอะท่านผู้ชม ทั้งสวยทั้งอลังการฮะ โอ้ ช่วยคิด combo พี่หน่อยดิสำหรับผลเนี้ย ใครก็ได้ใครเก่งๆ พี วี พี คิด combo พี่หน่อยฮะ โอ้ทั้งสวยทั้งอลังการฮะ เออ skill มัน <laughs> skill มันขึ้นอะไรนะเกรดมันขึ้นเองฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะเดี๋ยวเหลือหนึ่งต่อหนึ่งก่อนเหลือเหลือตัวตัวก่อนนะครับเราค่อยมา test damage กัน test damage ว่าตอนที่แบบเกรดมันยังไม่เต็มกับเกรดเต็มอ่ะอันไหนมัน โจมตีแรงกว่ากันฮะ ไป test ตัวตัวได้ตรงไหนตรงนี้ bot มันเยอะอ่ะ เดี๋ยวรอเกรดหมดก่อนแล้วกันเนาะเอาตรงนี้แล้วกันตรงนี้นะครับ test ตรงนี้ อ่ะตอนนี้ เกรดไม่เต็มนะ คิว แซด ครับ ป้อม สองพันหกร้อย เดี๋ยวเราบินเก็บเกรดแป๊บหนึ่ง สองพันหกร้อย อ่ะ คิว แซด สองพันเก้าร้อย โอ้เกรดเต็มนะครับผม damage เพิ่มฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่แบบเราโดนโจมตีนะ ตอนไม่มีเกรดนะครับโดนเท่าไหร่ เอ้ยตอนไม่มีไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีออร่าตัวโน้ตนะครับ พันเก้าสองพันสองพันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาบินนะ พันเก้าสองพันสองพัน ชึบมาละ พันสี่ท่านผู้ชม โอ้โดนลดเขาเรียกอะไรนะ ลด damage ที่ได้รับด้วยนะเพิ่ม damage แล้วก็ลด damage ที่ได้รับเนาะเกาะตัวโน้ตนะครับ โอ้ยังแจ๋วอ่ะ ยังแจ๋วเลยฮะ ไปขอไปลอง test กับบอสนะครับผมรอบสุดท้ายนะครับไป test กับบอสบิ๊กมัมนะ บอสบิ๊กมัม ไม่รู้ว่าเกิดหรือยังนะครับไปลองดูนะครับ บิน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  อ้าวบอสบิ๊กมัมยังไม่เกิดเนาะเดี๋ยวเรารอ cooldown เลือดแป๊บหนึ่งนะครับ ยังสวยเลยอะท่านผู้ชมดูดิ สวยเกิน อ่ะพี่ไม่รอบอสบิ๊กมัมแล้วครับ <laughs> พี่มาเล่นไอ้บอสเกาะแรกดีกว่านะแล้วก็ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผลเสียงนะใช้ในตอนกลางคืนอ่ะมันจะสวยขนาดไหน มาดูกัน skill Z ครับผม ปึ๊บ สว่างขึ้นฮะ skill X ครับ อู้ skill C ครับ ดิสโก้ชี้ไว้ชี้มาไว้ลูกดิสโก้จะได้ล่วงใส่หัวอือ skill V ครับผม ตุ้ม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  ตุ้ม อู้ นุ่งนองนี่นองนี่นอง นี่แน่เดี๋ยวขอเก็บเกตก่อน เก็บเกตก่อน มามาเดี๋ยวเราไปเจอกันเดี๋ยวเราไปเจอกัน โอ้ยโดนโจมตีฮะล่วงฮะ เต้นซะล่วงเลยเหรอ นี่เนี่ยยิงมายิงกลับไม่โกง มามาเต้นกันมาเต้นกัน นี่แน่ ยูวี่ นี่ไงยิงมายิงกลับยิงกลับไปอีกโลกหนึ่งฮะ โอ้ย โอ้ย นุ่งหน่องนิ่งหน่องนิ่งหน่องนิ่งหน่อง มาโอ้ยชุบ อย่างสวยอะสวยแล้วก็อลังการด้วยฮะ ดิสโก้ดิสโก้ ดู damage ขึ้นนะปึ้ม ชุบ นี่นะ ยกไว้ครับ อือส ยูวี่ ถอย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  อืม อืมอลังการ สุดๆอะ นี่นะ ไป ดิสโก้ที่ต้องใช้ใกล้ๆนะ นี่ไง ไป คิว ซี เอ้ย คิว แซด ครับ ปึ๊บปึ๊บ ไม่มีการโจมตีแบบคลิกอะไรอย่างงี้เนาะ เบกบาร์กระโดด มาเต้นกันครับ เต้นกัน เต้นกัน มาเต้นกัน ปิดด้วย skill V นะ เดี๋ยวจะปิดด้วย skill V ครับ skill นี้ไม่น่าแตกนะ อ่าโอเคมา skill V ปิดแบบอลังการอลังการนะ ตบตบตบ ลอตเตอรี่ขึ้นรัวๆก็ โอเคก็มีประมาณนี้สำหรับผลซาวนะครับผมก็ผลนี้ก็ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะราคาถูกกว่าผลฟินิกซ์แล้วก็ผลประตูอีกนะครับถูกกว่าผลสายฟ้าผลพาวด้วยนะครับ ก็ถือว่าราคากลางๆนะสำหรับผลนี้นะ โอเคก็จบแค่นี้แล้วกันเนาะขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะก็สำหรับผลต่อไปที่พี่จะมารีวิวนะก็คือผลแมมมอสนั่นเองนะเดี๋ยวเรามารับชมกันเนาะกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย